Active มากจริงๆ รอบนี้ 10,000ราวๆ17,000 เสียง 17,000 คนที่มาร่วมลงมติกับเรา เราเห็นแล้ว 98% ไม่ไว้วางใจรัฐบาลนี้ มีแค่ฝ่ายค้านเท่านั้นที่เห็นหัวประชาชนและโหวตไม่ไว้วางใจรัฐบาลนี้มาโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ขอเสียงปรบมือให้ฝ่ายค้านเป็นกำลังใจให้ฝ่ายค้านค่ะขอบคุณที่อยู่ข้างประชาชน คุณสร้างมาตรฐานให้กับประชาชน
ใช่ครับ
สร้างมาตรฐานให้กับสภาแห่งนี้นะคะ ว่าต้องเห็นหัวประชาชนจริง ๆนะคะ สรุปผลเมื่อวาน
ครับผม
สรุปผลเมื่อวานก็คือตอนนี้เนี่ยเราไปเก็บกันมาทั่วประเทศนะคะ ผู้ลงมติทั้งหมด 16,988 คน เป็นบัตรเสีย 47 ใบ ส่วนใหญ่เป็นบัตรเสียที่กาทั้งสองช่อง ก็เลยไม่รู้จะนับยังไงดีนะคะ มีแค่ 47 ใบ แล้วก็ไว้วางใจแค่ 251 ใบเท่านั้น ส่วนไม่ไว้วางใจมีมากถึง 16,690 คนค่ะ
ใช่แล้วครับผมมันแสดงนะครับ
นี่คือเสียงของประชาชน นี่คือเสียงของประชาชน และเราเชื่อว่า 10 เสียงนี้จะโหวตให้พรรคประชาธิปไตยแน่นอนในครั้งหน้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ
ใช่แล้วครับผม
นี่แหละค่ะ นี่คืออยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอยากให้กำลังใจอาสาสมัคร อยากให้ฝ่ายค้านมาให้กำลังใจอาสาสมัครด้วยที่ไปเก็บ 17,000 เสียงนี้มา แล้วก็จริง ๆ มันทั่วประเทศหลาย ๆ คนหลาย ๆ ทีม โดนคุกคามนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้คุยกับประชาชนนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โหสู้ไม่สู้ ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว นี่ตอนแรกตั้งใจจะเดินมาให้กำลังใจทำไมพวกท่านมาให้กำลังใจผมแทนล่ะคราวเนี้ย สรุปก็คือต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สรุปนี่สภาที่แท้จริงผลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนั้นมองมาป่ะ ครับก็คงต้องเริ่มต้นด้วยการ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราพรรคก้าวไกลเป็นอย่างดีนะครับแน่นอนความรู้สึกในใจผมตอนนี้ก็ผิดหวังไม่ต่างจากพวกท่านนะครับถึงจะผิดหวังก็ตามแต่ว่าไม่ย่อท้อแน่นอน นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบของระบอบประยุทธ์ในประเทศไทยแน่นอนครับ ถึงจะ ผิดหวัง แต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ภูมิใจในประชาชนของผม ภูมิใจในทีมงานของผม ภูมิใจในสมาชิกของผม ภูมิใจในเพื่อนสสของผมทุกคนที่อดหลับอดนอนตั้งใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่ ในการแฉ สิ่งที่ไม่ชอบมาพากลของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์มารังแกพี่น้องประชาชน ผมยังขอยืนยันตรงนี้เหมือนอย่างที่ผมเคยยืนยันกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องตะวัน ว่าผมในฐานะ ผู้แทนราษฎร ทำไม่ใช่เพื่อแค่น้องตะวันอย่างเดียว แต่ทำเพื่อระบบของทั้งประเทศไทยเพื่อที่จะยืนยันได้ ว่า เรามีระบบ ที่ยืนยันได้ระดับเดียวกันกับสากล ว่าการที่สันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน การคุมขังโดยที่ยังไม่มี ศาลตัดสินไม่ควรที่จะมีอยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป เพราะฉะนั้นอีก 9 เดือนที่เหลือเรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะครับ เรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะในการที่จะแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าการที่สิทธิเสรีภาพของเราโดนริดรอนไปคราวหน้าอาจจะไม่ใช่เป็นน้องตะวันแต่อาจจะเป็นลูกสาวผม อาจจะเป็นเพื่อนของผมอาจจะเป็นญาติของคุณ และตอนนี้ก็ไม่มีใครปลอดภัยแล้วเพราะมันมีเพกาซุส คิดเหมือนเราไม่กล้าพูดนินทาอยู่ก็ไม่มีใครปลอดภัยถ้าในประเทศไทยไม่มีใครปลอดภัยสสไม่ปลอดภัยก็ไม่มีใครปลอดภัยไม่มีเสรีภาพก็ไม่มีศักยภาพของประชาชนไม่มีศักยภาพของประชาชนก็ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ประเทศไทยก็ไม่มีทางที่จะเดินต่อไปที่ไหนได้ ต่อไปที่เราต้องจัดการครับรัฐสภาไทยต้องตอบประชาชนต้องไม่ใช่เป็นสมรภูมิของกล้วยแบบนี้อีกต่อไปครับพี่น้องครับ นี่คือการทำลายระบอบประชาธิปไตยทั้งผู้ให้กล้วยแล้วก็ผู้รับกล้วยจำไว้ว่าใครที่คิดว่าเป็นคนให้กล้วยที่เป็นคนที่รับกล้วยอย่าไปเลือกพวกมันอีกรอบหนึ่ง ทำให้สภาเป็นของผู้แทนของประชาชนอย่างแท้จริงให้ประชาธิปไตยเบ่งบานและประเทศของเราจะเจริญไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณอาสาสมัครทุกคนนะครับอย่างที่ได้เล่าให้ผมฟังผมทราบว่าไม่ใช่งานที่ ง่ายแน่นอนในการรวมคะแนนที่สะท้อนถึงมาถึงความไว้วางใจหรือความไม่ไว้วางใจของรัฐบาลกว่า 16,000 เสียงขอบคุณมากที่แสดงให้เห็นว่า อย่างน้อยถึงแม้ว่าเราจะทำให้สำเร็จในสภาแต่ในนอกสภาเราได้ทำให้การเปลี่ยนแปลงเริ่มเข้ามาได้แล้วครับขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณ
ใช่ค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะของภาคประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งระลอก